สวัสดีครับ ผมช่างนิวจากอู่ DO.D.D.GARAGR นะครับ วันนี้เราจะมายก เกียร์ Ford Focus mk3 เครื่อง 1.6 นะครับ โค้ดมันขึ้นแจ้งว่า ง่ามเปลี่ยนเกียร์ A on ค้าง แล้วตอนนี้คือไฟ ตำแหน่งเกียร์ S ไม่ขึ้น แต่เช็คจากโค้ดแล้วไม่มีปัญหาเกี่ยวกับกล่อง เกียร์ เดี๋ยวเราไปยกเกียร์แล้ว มาเช็คดูก้ามปูกันอีกทีหนึ่งว่ามันติดจริงหรือเปล่า ตอนนี้ก็คือถอดได้รื้อไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับ รื้อกรองอากาศออกรื้อฐานแบตออก ตอนนี้กำลังถอดน็อตรอบเกียร์อยู่ หลังจากที่เรายกเกียร์ลงมาแล้วนะครับ อันนี้ทำการถอดมอเตอร์ ก้ามปู เพื่อเซตให้คลัตช์มันดีด ออกมา เพื่อที่จะดูก้ามปูข้างใน แต่อันนี้ผมถอด เฟืองด้านหน้าไปแล้ว ตอนนี้กำลังถอดฟินอยู่กับถอดมอเตอร์ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปได้รู้กันครับว่าก้ามปูมันติดยังไง หลังจากที่เรา กดกิ๊บปั๊บคลัตช์มันเด้งขึ้นมาเลยนะครับ เนื่องจากตัวก้ามปูมันเปิด on อยู่ ก้ามปู นี่ครับ เห็นเลย ดันมาสุดเลย ส่วนก้ามปูบี ดึงมอเตอร์ออก ไฟฉายหน่อย เดี๋ยวเอาไฟฉายแป๊บหนึ่งครับ เห็นไหมครับก้ามปูบี ไอตัว รางมันถอยกลับมาสุด แต่ว่า ก้ามปูเอติดค้างอยู่เลย ผมถึงบอกว่า เวลาไฟรูปเครื่องไฟรูปเฟืองมันโชว์อะ ให้ เช็คโค้ดก่อน เพราะว่ามันเป็นได้สองอย่าง เป็นได้ทั้งกล่องเครื่อง ขอโทษทีครับ เป็นได้ทั้งกล่อง TCM และตัวก้ามปู เพราะว่าโค้ด ที่ขึ้นกล่องโค้ดกล่องจะไม่เหมือนโค้ดก้ามปูที่ขึ้น เดี๋ยวเราจะไปถอดก้ามปูแล้วเดี๋ยวจะให้ดูกันอีกทีครับ หลังจากที่เราถอดน็อต หัวจีบ หมดแล้วนะครับ นี่ก็คือตัวที่บอกว่าก้ามปูเอติดอ่อนค้าง คือ ดันไงก็ดันไม่ลง นี่คือติดของแท้ ส่วนอันนี้เป็นก้ามปูบี ก็ฝืด ด้วยเหมือนกันแต่ว่า มันยังพอขยับได้อยู่บ้างนิดหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนก้ามปูมือสองใส่ นี้ผมจะให้ไปดูตัวปลอกกด ลูกปืนกดคลัตช์นะครับ จากที่ก้ามปู A ออนค้าง มันเลียคลัตช์ตลอดมันทำให้ตัวปลอกกดคลัตช์ไหม้และละลาย ก็คือถ้ามีชิ้นส่วนฝืด ติดออนค้าง แนะนำให้เปลี่ยนปลอกกดด้วยสำหรับ ช่างทั่วไปที่ไม่รู้จุดนี้นะครับ แล้วก็ตัวแผ่นจานกดเห็นไหมครับว่ามันสึก ไปเยอะมาก ส่วนอันนี้ เป็นจานมือสองสึกแค่นิดเดียวเอง เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนปั๊บพอเวลาเราใส่ไปใช้ได้ไม่นานครับเนี่ยอย่างเนี้ยขามันหลุดไปแล้วเนี่ย ไม่เกินเดือน2เดือน ได้ยกใหม่อีกรอบแน่นอนถ้าไม่เปลี่ยน โอเคครับเดี๋ยวเราไปประกอบ กันเลย หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดแล้วก็อันเนี้ยผมทาจาระบีไว้บางๆนะครับเพื่อ ให้การหมุนของตัว ล้อก้ามปูมันเคลื่อนที่ได้ดีขึ้นแล้วก็ลดการสึกหรอ อันนี้เราก็จะไปประกอบก้ามปูกันเลยเนาะ เวลาเราประกอบเราให้เราใส่ก้ามปู B ก่อนเป็นอันดับแรก วางลงไปเลยครับ แล้วก็ใส่ก้ามปู A เข้าไปครับ ใส่ดูดีๆนะครับมันจะมีบูทไว้ให้ล็อกนะครับ แป๊บนึงนะ บูทมันติดอยู่กับตัวเก่า แป๊บนึง เวลาเราใส่ก้ามปูอ่ะดูด้วยนะครับบูทตัวเดิมมันติดไปกับก้ามปูเดิมหรือเปล่า ถ้าติดถอดออกใส่ด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวก้ามปูมันโยก มันสไลด์ได้ไม่ดี เราเคาะเสร็จปั๊บเห็นสังเกตไหมครับว่ามันจะมีบูทอยู่ รูบูท พอใส่ปั๊บมันจะขยับไม่ได้ ครับต่อไปเราก็มาใส่ตัว สปริงกดล็อกก้ามปูกัน เวลาขันเข้าซ้ายขวาขันเข้าพร้อมๆกันนะครับ เวลาจะขันแน่น คลิปลงไป เวลาเราไขน็อตนะครับให้ไขน็อตตัวหัวจีบตัวเล็กก่อนนะครับ ที่เป็นตัวเมีย สัก 2-3 เกลียวก่อน สองข้าง เสร็จแล้ว ให้ดึงนิดหน่อยนะครับดึงพอตึงนะครับอย่าดึงแรงเกิน หลังจากนั้นเราก็จะมาไขตัว น็อต สปริง ก้ามปูนะครับ พอขันแน่นแล้วครับให้เราดึงนิดนึง เหมือนกัน พอหลังจากเรา ใส่ น็อต ยึดขันแน่นหมดแล้วนะครับให้เราดู mark ด้วยนะครับมันมี mark อยู่ ให้เราเลื่อน mark ให้ตรงตำแหน่งด้วย เพื่อที่ว่าการกดมันจะได้เท่าๆกันครับ ตรง โอเค หลังจากเราใส่ก้ามปูเสร็จแล้วนะครับต่อขั้นต่อไปเราก็มาใส่ปลอกกดคลัตช์ ก่อนใส่ปลอกกดคลัตช์เราอย่าลืมทา จระบีที่ปลอกด้านข้างที่เป็นสลักนะครับด้วย จะใส่ดูมุมด้วยนะครับมันจะใส่ได้แค่ ด้านได้มุมเดียวแล้วมันจะลงพอดีแบบนี้ อันนี้เป็นก้ามปูมือสองนะครับผมรับประกันให้1 ปีนะ ผมเป็นคนพวกบ้าๆรับประกันชอบไม่เหมือนชาวบ้านเขา เน้นช่วยเป็นหลักครับ หลังที่เราจากที่เราหล่อลื่น ตัว ลูกปืนแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่คลัตช์ กันลงไปอีกทีหนึ่ง อันนี้เราจะมาเซตคลัตช์กันนะครับก่อนที่จะใส่เพราะว่าถ้าเราใส่ทั้งแบบนี้ เราจะล็อกกิ๊บคลัตช์ด้านหน้าไม่ได้ตอนที่เราถอดตีกิ๊บออกเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะดันกระป๋องลูกปืนอยู่ เดี๋ยวเราจะไปเซตคลัตช์กันครับ วิธีการเซตก็คือจะเซตให้ตัวพวก กิ๊บด้านในเนี่ยครับปินล็อก ให้มันเสียบเข้าไปในรู แล้วก็จะมาเซตชั้นที่2เพื่อให้ตัวขอล็อกตัวเนี้ยเกี่ยวเข้ากับตัวหวีชั้นที่2ชั้น3เดี๋ยวเราไปเซตคลัตช์กันเลยครับ วิธีการเซตก็คือมันจะมีเครื่องมือพิเศษตัวนี้ ก็คือเสียบลงไป เสียบเสร็จปั๊บ ให้เราใช้น็อตขันไว้แตะๆก่อนนะครับ อันนี้เราจะไปเซตคลัตช์ชั้นที่1กันก่อนนะ ก็คือตัวด้านใน เวลาเซตคลัตช์ก็คือให้เราหนีบตัวตะขอนี่ด้วยครับ ใส่ อันนี้คือ มันจะค่อยๆเข้าไปทีละฝั่งนะครับให้เราขันไปเรื่อยๆ จน มันไม่มีเสียงดัง แล้วเราปล่อยตัวล็อกตัวนี้ออก เป็นเขี้ยวออกแล้วเราค่อยคลายตัวนี้ออกครับ ไม่เห็นหน้า ไม่เห็นหน้าใช่ไหม
เห็นแต่มือ สองคนนี้เอง มือ
พอเราเซตชั้นที่1ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ไปดูว่ามันเซตเข้าแบบไหน เห็นไหมครับตอนแรกมันเกยอยู่ด้านบนตอนนี้ก็คือมันมุดเข้าไปในรู เวลาเราเซตเสร็จแล้วให้เรามองทุกด้านนะครับว่ามันเซตเข้าไหม อันนี้คือเข้าหมดนะครับ ทีนี้เราจะไปเซตชั้นที่2กันครับ ในการเซตชั้นที่2นะครับเราจะหงายเครื่องมือตัวนี้ขึ้น ก่อนที่เราจะขันแน่นนะครับให้เรา คลาย ตัวล็อกตัวชั้นที่2ก่อนนะ อย่างเงี้ยได้แล้ว เดี๋ยวเราไปหนีบ ขานี้ เราจะไขไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า เราจะดันตัว กิฟตัวเนี้ย หรือกิฟทั้ง3ครับตัวนี้นะ ให้มันดันเข้าไปในล็อกนี้ได้นะครับ แล้วเราถึงจะปล่อยเจ้าตัวนี้ พอเรา ขันจนมันดันเข้าไปได้แล้วนะครับให้เราปล่อย เสร็จปั๊บให้เราดันทั้ง3ด้านเข้าไปครับแล้วเราก็คลายออก เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับในการตัวเซตคลัตช์ก่อนใส่เข้าไปในเกียร์ นะครับ มันจะล็อก แล้วหวีมันจะถูกกดให้หุบเข้า ทั้งด้านในและด้านนอกเลยทีนี้เราก็จะใส่ตัวคลัตช์เข้าไปได้ง่าย เวลาเราใส่คลัตช์นะครับให้เราใส่เข้าไปตรงๆหรือไม่งั้นเราใช้ ขาแคมที่จับลูกปืน เพลาขับอ่ะมาช่วยจับ เพราะว่าถ้าเราใส่เอียงปั๊บทีเนี้ยแผ่นกดจานอ่ะมันจะเอียงตามทีเนี้ย มันจะ ไม่ตรงล็อกแล้ว เวลาเราเซ็ตคลัตช์อ่ะมันจะไม่ผ่าน เวลามันตกร่อง เวลาใส่ให้เราหมุนเข้าไปใส่หมุนใส่ด้วยนะครับมันจะได้เข้าไปได้ง่ายๆแล้วเราก็มา ตอกกรอบลูกปืนแล้วก็ใส่กิ๊บกันครับ หลังจากที่เราใส่คลัตช์ใส่แหวน กิ๊บล็อกหมดแล้วนะครับ ให้เรามา หมุนก้ามปู คลายเซตคลัตช์ที่เราเซตก่อนใส่ เริ่มไขกันเลยนะครับ เราลองปล่อยดูนะครับว่าก้ามปูมันดีดกลับไหมอันนี้ดีดกลับ เราจะหมุน ก้ามปู A 2รอบก้ามปู B 2รอบนะครับเพื่อเช็ค เสียงที่ลั่นเมื่อกี้ก็คือก้ามปูดันคลัตช์ขึ้นมาให้ดันล็อกกิ๊บไว้อีกชั้นหนึ่งให้มันหนีบกันไว้ไม่ให้กิ๊บมันหลุด อันนี้คลัตช์มันเซ็ต ที่เราล็อกออกมาแล้วนะครับชั้นที่2ก้ามปู B หมุนอีกรอบนึงนะครับ หลังจากที่เราเซตคลัตช์เสร็จแล้วนะครับก็คือให้เรามาหมุนดูเช็คดูว่ามันหมุนได้ลื่นไหม ถ้าหมุนได้ลื่นก็คือเดี๋ยวเราไปยกใส่กันเลยนะครับ แต่ก่อนยกใส่อ่ะให้เรา มันจะมี mark ของตัวชุดคลัตช์อยู่ที่เป็นรูปสามเหลี่ยม ให้หมุนให้ตัวให้หมุนตรงกับตัว ไดสตาร์ท ไปเราไปยกขึ้นกันเลยครับ หลังจากที่เราประกอบเกียร์เข้าเครื่องเสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะไปทำการสตาร์ทเช็คดู torque แล้วก็เช็คโค้ดดู และก็เช็คอาการที่ลูกค้าแจ้งมา เราจะมาสตาร์ทเช็ครถกันนะครับว่า มัน มีอาการเดิมที่ลูกค้าแจ้งไหมก็คือว่าพอบิดสตาร์ทแล้ว เงียบ ไม่สตาร์ท อันนี้คือสตาร์ทได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปเช็คโค้ดกันอีกทีหนึ่งเพราะว่า เปลี่ยนชุดก้ามปูไปยังไงมันมีโค้ดค้างในระบบอยู่แล้ว พวก Ford Focus นะครับเวลาพวกชุดก้ามปูมันติดขัดอ่ะมันจะไม่ค่อย ไฟมันจะไม่ค่อยโชว์นะครับเราต้องใช้คอมพิวเตอร์เสียบเช็คอย่างเดียว เดี๋ยวผมจะให้ไปดูโค้ด อีกทีหนึ่ง หลังที่เราเช็คโค้ดและลบโค้ดไปแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ไปดูโค้ดที่ ผมเคลียร์ออกไป นะว่ามันมีโค้ดอะไรบ้าง เห็นไหมครับมันมีขึ้น คลัตช์ A จับติด แต่ส่วนหลักๆเลยคือขึ้น ชิ้นส่วนฝืด A on ค้างนะครับ แล้วก็คันนี้มีโมดูล ABS เสีย แต่ยังไงเดี๋ยว ค่อยแจ้งลูกค้า อีกทีหนึ่งลูกค้ามีเข้ามาแจ้งเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็คือสตาร์ทเครื่อง เรียบร้อยก็คือเดี๋ยว จะไปใส่ล้อแล้วก็วิ่งทดสอบกันอีกทีหนึ่ง ส่วน รู้ได้ไงว่าเป็นที่ตัวโมดูล ABS ก็คือโค้ดมันฟ้องไปแล้วครับอยู่ 3,000 ถ้ามันเป็นในกรณีถ้ามันเป็นเซ็นเซอร์มันจะฟ้องที่เซ็นเซอร์ครับ นะครับ ไม่ว่าไฟอะไรจะโชว์เช็คโค้ดจะชัวร์ที่สุดนะครับ ทางอู่ DO.D.D.GARAGR เช็คให้ฟรีนะครับถ้าสะดวกเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมเอารถไปวิ่งทดสอบ แล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยรถ อันนี้ผมเอารถมาวิ่งทดสอบนะครับตอนแรกเกียร์ S มันเข้าแล้วไฟเกียร์ S ไม่ขึ้นเลยตอนนี้ก็ขึ้น คือขึ้นได้ตามปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองไปกดบวกลบกันดู ต้องขออภัยด้วยนะครับขับมือเดียว อันนี้เชนเกียร์นะครับ เพราะว่าก้ามปูA ติด มันเลยทำให้เราใช้โหมดสปอร์ตตัวนี้ไม่ได้ตอนแรก แล้วก็มีอาการสตาร์ทเงียบแต่ไม่มีไฟรูปเครื่องโชว์ อันนี้ก็คือเข้าได้ครบ6เกียร์เลยนะครับ เดี๋ยวลองใส่เกียร์ D แล้วก็ ดึงกลับมาเกียร์ S ใหม่นะ โอเคครับ เรียบร้อย เดี๋ยวก็เหลือโทรแจ้งลูกค้าให้ลูกค้ามารับรถกลับครับ ไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ถ้าอยากจะรู้ราคาว่าผมยก เปลี่ยนชุด ก้ามปูพร้อมปลอกกดมือสองราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ทักหรือโทรมาสอบถามได้แอดได้ทั้งไลน์ เบอร์สามารถแอดไลน์ได้นะครับ